ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำลงเยอะมากเพื่อนๆ น้ำแม่น้ำ ว้าว วันนี้ป้าตรีเข้าในเมืองพาเพื่อนๆชมวิวในแม่น้ำ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกมาหลายวันแล้ว น้ำเป็นสีนี้เลย สีขุ่นๆ ปกติน้ำจะใสมาก จะไม่แรงเท่านี้ ฝนตกมาหลายวัน พาชมแม่น้ำในเมืองค่ะ แถวป้าตรีอยู่นะคะ ว้าว น้ำไหลแรงมาก น่ากลัวมากเพื่อนๆ น่ากลัวมาก ปกติน้ำจะใสนะคะ วันนี้น้ำขุ่นไหลแรงมาก ว้าว น่ากลัวมากค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ